สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบีบุนเดสในช่วงอัปเดตลูกหนังอีกแล้วนะครับผมจะมานำข่าวเล็กน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะก็ช่วงนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับผมเป็นพักเบรกทีมชาตินะเราไปดูข่าวแรกเลยนะครับผมกับลิเวอร์พูลนะก็อดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเจลมาติปนะครับผมเล่นกับลิเวอร์พูลมา8ปีนะลิเวอร์พูลเซ็นฟรีมาแบบโคตรคุ้มเลยนะแต่ก็มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บบ่อยครั้งแต่ว่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับลิเวอร์พูลนะแล้วก็ร่วมเล่นกับฟันไดได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็เป็นกองหลังที่ไว้ใจได้นะสุดท้ายเขาเลือกที่จะแขวนสตั๊ดไปนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่รักษาไม่หายนะก็ขอให้โชคดีในทางเลือกใหม่นะได้ข่าวว่าเขาจะไปเป็นโค้ชทีมเยาวชนทีมไหนสักที่หนึ่งนะครับผมเราไปดูข่าวต่อไปครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับตำแหน่งใหม่ของเขานะครับผมลีคาสลีกุนซือของทีมชาติอังกฤษชั่วคราวเนี่ยเขา นำเทรนต์ไปเล่นแบ็กซ้ายนั่นเพื่อนนะแล้วก็เล่นได้ดีเลยทีเดียวได้ man of the match เลยนะครับผมแล้วก็ทำประตูได้ด้วยลูกฟรีคิกด้วยนะก็ก่อนจะยิงเนี่ยกิริตเหมือนจะไปแย่งนิดหน่อยกิริตเขาก็บอกว่าเหมือนไปท้าทายเขาบอกว่าเป็นการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้นะผมกวนๆหน่อยนะสไตล์กิริตขี้เล่าของเรานะครับผมเขาก็ไปบอกว่าถ้านายยิงเข้าอ่ะฉันจ่ายให้เลย500ปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สุดท้ายแล้วเทนยิงเข้าจริงกิริตให้สัมภาษณ์ว่าผมเป็นหนี้เขาหน้าครับผมก็ เราไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะครับผมหงจับตาดูแบ็กซ้ายเบนฟิก้าครับผมอัลวาโร คาเลเลสเหรอครับถ้าอ่านไม่ผิดนะแบ็กซ้ายเบนฟิก้านะผมเป็นดาวรุ่งนะอดีตเด็กเก่าแมนยูนะครับผมเพื่อนๆหงกำลังจับตามองจริงๆนะคือส่งแมวมองไปดูฟอร์มเขาจริงๆนะเพื่อนนะนี่ข่าวนี้เป็นข่าวจริงแต่ว่าไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมคือลิเวอร์พูลต้องมองแบ็กซ้ายตัวต่อแทนของแอนดรูว์โรเบอร์สันแล้วนะครับผมเนื่องจากโรเบอร์สันเนี่ยเขาเริ่มโรยรามากพอสมควรแล้วตอนนี้ก็ไว้เลข3นะโรเบอร์สันแล้วก็ฟอร์มตกบ้างเจ็บบ่อยบ้างอะไรไม่เหมือนเก่าเท่าสักเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ เล็งไปที่อัลวาโรคาเลเลสครับผมก็แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวเบนฟิก้าเด็กเก่าผีนะครับผม <laughs> เราไปดูแมนยูกันต่อครับแมนยูข่าวสำคัญเลยครับเตอร์ซิตครับเอเดนเตอร์ซิตนะก็เป็นโค้ชเก่าของดอร์ทมุนด์นะแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพาดอร์ทมุนด์เข้าชิงชนะเลิศกับเรอัลมาดริดด้วยนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมกุนซือวัยหนุ่มวัย41 ปีนะพาดอร์ทมุนด์เข้าชิงยูฟ่าเสร็จแล้วก็แยกทางกับดอร์ทมุนด์ไปตอนนี้ก็เป็น free agent อยู่นะครับเป็นกุนซือสมัยใหม่ที่น่าสนใจเลยพอสมควรนะก็มีข่าวว่าเขาเต็งคุมผีนะครับผมเต็งกี่คนแล้วไม่รู้นะแต่ก็นี่เป็นข่าวจริงนะเพื่อนนะเตอร์ซิตใครอยากได้บ้างนะครับผมก็ลองไปค้นหาดูประวัติเขาดูนะคุมดอร์ทมุนด์ได้ไม่เลวเลยนะผมคุมได้ดีพอสมควรเลยนะรูปแบบการเล่นอะไรก็เป็นรูปแบบสมัยใหม่ทั้งนั้นนะครับผมก็มาคุมแมนยูแทนเอริกเทนฮากเนี่ยก็คงจะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรนะก็ไม่รู้ต้องดูกันต่อไปนะครับผมเราไปดูนักเตะกันนักเตะที่คนสำคัญของแมนยูในชั่วโมงนี้นะรามุสฮอยลุนนะมีข่าวว่าเจ็บอีกแล้วนะเพื่อนนะก็ไปทีมชาติล่าสุดเนี่ยเหมือนประเมินไม่ผ่านเขาก็เลยไม่ได้ลงนะไม่ได้ลงทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่ากลับมาแมนยูเนี่ยจะได้ลงไหมจะต้องเจ็บพักต่ออีกขนาดไหนตอนนี้กำลังประเมินยังไม่มีข่าวอะไรออกมานะแต่ว่า ถามว่าเจ็บจริงแต่ว่าไม่รู้เจ็บเล็กเจ็บน้อยแค่ไหนนะครับผมแมนยูตอนนี้ยิ่งขาดตัวจบสกอร์อยู่นะถือว่าเสียหายพอสมควรเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับผมวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปช่วงทายผลกันต่อครับเพื่อนๆครับไปครับ